เรามาพามาดูนะคะ แผงตองนะคะที่รับซื้อทุเรียน นี่ค่ะ เจ๊ตองค่ะ โปรโมทหน่อยค่ะเจ๊ตอง แผงเจ๊ตองสวยๆเลยค่ะพาดูแผงหน่อยนะคะ รับซื้อทุเรียนนะคะ พามาขายได้นะจ๊ะ
สวยตกไซส์ก็รับซื้อค่ะ
อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนคะ
เออ ราคาดีนะคะ
อยู่ตรงไหนคะ
เออ อยู่ตรงที่จะเรียกปะโต๊ะใช่ไหม
ทุ่งตะโก
ทุ่งตะโกทุ่งตะโกค่ะ
สร้างแผงเสร็จนะคะรับซื้อทุเรียนทุกรุ่นทุกเบอร์นะคะ
เออ เออมีชื่อเจ๊ตอง
อยู่เจ๊ตองติดริมถนนนะคะสวยๆเลยค่ะ
วิ่งไปวิ่งมาก็ผ่านนะคะ
พาไปดูต้นทุเรียนข้างในหน่อยได้ไหมคะ
เออมีแผ งอยู่ที่นี่ และไปขายที่ตลาดไทค่ะขายส่ง
อันนี้รับซื้อทุเรียนนะคะแล้วส่งไปที่แผงเจ๊ตองตลาดไทอะค่ะ กว้างขวางติดริมถนนเลยนะคะ
ค่ะ
พื้นที่รับรองลูกค้าทุกคนนะคะมาขายได้นะคะ
หมวยติดชื่อบ้างอ่ะเห็นชื่อมันติดไหม สวัสดีครับ <laughs>
เจ๊ตองพาเข้าไปดูในแผงเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะ
ที่สวนทุเรียนด้วยนะคะไปตรงไหนดู ตรงนี้ก่อนไหม
เจ๊ตองเดินเลยค่ะ
ตรงไหนคะ
ตองเดินค่ะมาเดินไปเลยเดินไปบอกนู้นคืออะไรตรงนี้คืออะไร
นี่ค่ะมาดูค่ะ ที่แผง เออ
สร้างเสร็จค่ะเพื่อต้อนรับชาวสวนในปี
นี่ค่ะ เห็นชื่อร้านไหม
มีเบอร์โทรนะคะนี่ป้ายค่ะ
เออ
ใครสนใจอยากขายทุเรียนโทรมาได้นะคะ รับซื้อทุกคนเลยนะคะส่งออกรับซื้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเจ๊ตองตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะตรงนี้
อืม
พาไปดูสวนข้างหลังข้างในเลยค่ะ
นี่ไงคะ นี่ค่ะ มีสวนทุเรียนสวนมังคุดด้วยนะคะ ถ่ายตรงนี้ไหม
ลองพาเข้าไปดูลานกว้างของเจ๊ตอง
อ่า <laughs> แผงค่ะแผงไม่ใช่ลงค่ะแผงค่ะ เฮ้ยเขาใส่อย่างเงี้ย เอาไหม อ๋อนี่จะช่าง จ้า
บริเวณ ติดไว้ที่คอเสื้อ
ติด หวย นี่นี่อะไรไม่ไปทางนี้เหรอ ฮะ นี่ติดที หล่นติด มาฟันอะไร
เข้ามาซื้อที่ตลาดไทยได้เลยนะคะ
โน่นไปตรงสวนไม่ลูกบ้าง อืม
น่าจะตัดได้ประมาณกลางเดือน
อืม
ธันวา
นี่สวนใหญ่นะคะ ที่จันทร์ก็มีนะคะ